คาบ้านยับเยินครับคุณผู้ชมครับสำหรับสาวแตแตนะมิสแกรนด์เมียนมานะรองอันดับ2จำได้ไหมครับที่มาโอ้ยโวยวายบอกไม่ยุติธรรมนะแล้วก็บอกไม่แฟร์ไม่เคารพการตัดสินของเวทีมิสแกรนด์เขานะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการไลฟ์สดนะโจมตีบอกไม่เอาเราไม่ต้องมาให้ตำแหน่งนะ จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องราวบานปลายครับเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยนะ โดยเฉพาะ ND ของเธอเนี่ยนะที่มาทำธุรกิจอะไรในประเทศไทยเนี่ยโดนขุดยับไปหมด ทั้งทีมงานทั้งตัว ND ทั้งตัวนางงาม แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากที่คุณณวัฒน์แถลงข่าวไปเนี่ย นะแล้วก็หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณณวัฒน์ก็ออกมาบอกเล่าหลายเรื่องราวครับว่าตัวแตแตเนี่ยเป็นนางงามที่เยอะที่สุดในกองการประกวดเลยเรื่องชุดประจำชาติก็ต้องให้เพื่อนนางงามมากราบนะเรื่องการส่งช่างแต่งหน้าเป็นสายลับนาตาชามาอยู่ในทีมน้องฉัตรไปดูว่าคนอื่นเขาแต่งกันยังไงอะไรต่างๆ หลายวีรกรรมครับที่ทำไว้นะแล้วล่าสุดนี้ที่ผมบอกว่าคาบ้านคืออะไร คือสื่อเมียนมาเองเนี่ยเขายังไม่ยืนเคียงข้างคุณเลย นะครับคือสื่อต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขาจับตาการประกวดของเวทีมิสแกรนด์เนี่ยเขาก็ลงข่าวกันเป็นเอกฉันท์ นะรวมไปถึงคนดูเนี่ยแฟนคลับเนี่ยเขาก็งงกันว่า ทำไมกูถึงมาว่าเวทีเขาแบบนี้และทำไมกูถึงไม่ยอมรับผลการตัดสิน ล่าสุดนี้ครับวิพากษ์วิจารณ์กันไปถึงสื่อเมียนมาเองนะสื่อเมียนมาเองก็ไม่เอาไว้ก็ไม่ปล่อยครับคาบ้านเลยสื่อเมียนมาบอกว่าสปิริตเนี่ยไม่มีนะแล้วประกวดอะไรก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นอะชุดประจำชาติอะไรต่างๆแล้วคุณจะมาเรียกร้องเอาที่หนึ่ง ได้ยังไง ถูกไหมครับ เนี่ย World Forum ข่าวสารต่างประเทศนะเขาโพสต์รายงานเลย บอกว่าทัวร์พม่าเริ่มจอดสื่อพม่าลงข่าวมิสแกรนด์พม่าที่น่าอับอายในระดับนานาชาติสื่อพม่ายกความเห็นจากนานาชาติไปในทางเดียวกันประเด็นเธอตอบคำถามได้ไม่ดีไม่มีสปิริตการแสดงออกบนเวทีมีแต่ร้องไห้ไม่ควรจะได้ตำแหน่งเลยสักตำแหน่งด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่สื่อเมียนมาลงนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นเองนะครับยังมีการรายงานอีกว่า ล่าสุดนะเพจนางงามพม่าแล้วก็กัมพูชานะเริ่มที่จะเลิกลักกันแล้วนะเห็นว่ามีข่าวการซื้อลิขสิทธิ์ของมิสแกรนด์2025 หนาหูมาเจรจาแล้วทั้งสองประเทศ ได้ยินมาว่าในปี 2025 เนี่ยยังมีคนอยากซื้อ MGI อีกเหรอ อันนี้คือสิ่งที่เพจนางงามกัมพูชาโพสต์ โพสต์แซะ นะครับโพสต์แซะครับว่าเห็นว่าล่าสุดพม่าเนี่ยได้ ND คนใหม่แล้วคือผู้ชนะรอง1ปีที่แล้วจากพม่านีนีซึ่งเคยมีประเด็นกับ ND ปัจจุบันเรื่องแนะนำผู้ชายให้หนี เขาว่างั้นในคอมเมนต์นะเนี่ยแหละครับ ทีนี้แหละนะจะยังไงกันต่อ แต่ก็เหมือนหมดอนาคตทางงานในด้านของการประกวดนางงามนะผมว่าเพราะว่า MGI เนี่ยมันเป็นเวที worldwide อะนานาชาติคุณเล่นมาแผลงฤทธิ์ขนาดนี้นะครับแล้วก็เดินลงจากเวทีกันชากมงกุฎอะไรกันไปเนี่ย สื่อในบ้านคุณเองคนในบ้านคืออย่างนี้ครับคนเมียนมาบางคนเขายังรับไม่ได้อะ เขายังบอกว่าทำไมไปทำแบบนั้นทำให้รู้จักคำว่ารู้แพ้รู้ชนะมันเป็นการแข่งขันนะ ชาวเมียนมาบางคนที่อยู่ในไทยเขาก็รู้สึกว่าทำแบบนี้น่าเกลียดแล้วทำให้เขาได้เดือดร้อนไปด้วย คนไทยที่เขาเชียร์นางงามเขาก็จะเหมารวมกันไปหรือเปล่าแต่จริงๆก็ไม่อยากให้เหมารวม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ